ค่ะพลอยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่เลยตัวนี้เลยค่ะนี่ Colly Pink Collagen หกพัน มิลลิกรัมค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกกันเลยนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจำเป็นต่อร่างกายของเรามากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคอลลาเจนนะคะเมื่อเสื่อมสภาพไปนะคะ มันมีหลายปัจจัยมากเสื่อมไปตามวัยนะคะ แล้วก็อดนอนอย่างพลอยเนี่ยทั้งสองปัจจัยเลยวัยที่ เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อดนอนด้วยนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ คอลลาเจนก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ แล้วพอคอลลาเจนเสื่อมลงเนี่ย ผิวหนังใบหน้าผิวกายของเรานะคะ จะขาดความชุ่มชื่นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยดูมีริ้วรอยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวไม่เรียบเนียน แต่นี่พอมีตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะสำหรับ Colly Pink เนี่ยนะคะ คอลลาเจน หกพัน มิลลิกรัมตัวนี้นะคะ มาเป็นตัวช่วยพลอยได้มากเลย เพราะว่าพอทานไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าผิวเนี่ยขาวใสแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วริ้วรอยนะคะ อย่างที่บอกว่าพอมีคอลลาเจนนะคะ เข้าไปช่วยเติมเต็มนะคะ ก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ริ้วรอยก็จะเลือนหายจางไปได้ยิ่งขึ้นด้วย อ่านี่ ซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เป็นกลิ่นหอมรสสตรอเบอรี่นะคะ จะบอกว่าวิธีรับประทานนี่ก็หนึ่งซองนะคะ ไปชงในน้ำในอุณหภูมิที่ธรรมดานะคะ ปกติหรือว่าใครอยากจะกินแบบว่ากับน้ำเย็นก็ได้เช่นกันนะคะ ผสมกับน้ำ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนคนนี่ พอละลายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มี แบบนี้เลย เป็นสีชมพูนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ดื่มง่ายไม่คาวด้วยค่ะ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากขาวใสเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอยก่อนวัยเนี่ยนะคะ ขอแนะนำเลยตัวนี้นะคะ Colly Pink Collagen ตัวนี้ หกพัน มิลลิกรัมตัวนี้นะคะ รับรองเลยว่าจะติดใจแล้วจะบอกว่าไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆนะคะ ในการฉีดหรืออะไรแล้วก็ไม่เจ็บตัวอีกต่างหากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผ่านอย.เราเรียบร้อยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวพลอยต้องขอตัวไปดื่มคอลลาเจนก่อนนะคะ บ๊ายบาย